โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ แอดปาล์มนะครับ วันนี้อยู่กับ Odin 2 นะครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของการ ทดสอบEmulator Cemu เป็น ของเครื่อง WII U นะครับ แต่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมัน run ไม่ได้หลายเกมเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถึง run ได้ก็ไม่ได้full speed นะครับนู่นนี่นั่นเนาะก็มาวันนี้มีออกตัว beta ตัวหนึ่งมาแล้วเป็น APK นะครับ ก็สามารถไปหาโหลดกันได้นะครับ นี่นะครับ ให้เดี๋ยวผมซูมอย่างนี้ให้ดู นะครับ แป๊บนึงนะ ให้คุณพิมพ์ address ตามนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็คุณจะเห็นว่ามันมีrelease ออกมาตัวนี้นะครับ บนสุดอะที่เป็น .apk เนี่ย คุณก็กดโหลดลงมาได้เลยนะครับ พอคุณโหลดลงมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมาแบบนี้ คุณก็ทำการคลิก install ติดตั้งไปนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะไม่มีเกมอยู่เลยนะครับ มีรูปเฟืองอยู่ข้างบนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันเดียวเลยตรงนี้โล่งๆ ให้คุณติ๊กเข้ามานะครับ add game path ให้คุณ แตะบวกตรงนี้ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เกมที่คุณเก็บเกม WII U เอาไว้นะครับ ทีนี้ เกม WII U เนี่ย อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนเช้านิดนึงนะครับว่า ในเกม WII U เนี่ย คุณจะต้องหาโหลดมาเป็นไฟล์ WUA เท่านั้น ไฟล์ WUA เนี่ยมันรวมไปถึง ตัวเกม base เกมตัว DLC และตัวอัปเดตรวมมาอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะรันตรงนี้เล่นได้เลย ในเกมที่มาเล่นได้ ถ้าคุณโหลดมาเป็นไฟล์WUD RPX ISO บาบามันจะไม่สามารถรันตรงนี้ได้ อันนี้บอกไว้อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แหล่งโหลดเกมผมบอกตรงๆไม่ได้ คุณก็ไป search หาเอาแล้วกันนะครับว่า wiiu.wua ก็แล้วกันนะครับ เอา keyword ไปแล้วกัน สั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ setting ต่อนะครับ setting นะครับ ติ๊กเข้ามา input เนี่ย ตรง input overlay เนี่ยนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ติ๊ก input overlay ออกนะครับ แล้วก็กด back กลับมาที่ controller 1 นะครับ เลือกemulate controller ให้เป็น Wii U Gamepad นะครับ ผม test มาแล้วนะครับ ปรับเป็น Wii U Gamepad เท่านั้นนะครับ แล้วคุณก็ mapping ปุ่มตามนะครับ A ก็ A B ก็ B แตะแล้วก็กด แตะแล้วก็กดเท่านั้นเองนะครับ A B X Y L R plus นี่ก็คือแปลว่าบวกstart นะครับminus ก็แปลว่าปุ่มลบก็คือปุ่ม select นะครับ แล้วก็ D-pad เนาะแล้วก็ controller analog ก็ขึ้นลงซ้ายขวา คลิก คลิกตัว right ก็คือตัว analog ด้านขวา คลิกหมายความว่ากดลงไปนะครับ ก็คือ R3 นั่นเองนะฮะ ทีนี้ตรง show screen เนี่ย ผมจะกดคลิกลงไว้ด้วยให้มัน show screen ไว้ให้ด้วยนะครับ หมดที่ Input นะครับ กราฟิก กับ Audio คุณไม่ต้องไปยุ่งมันเลย 2 ตัวนี้ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า คุณไม่ต้องไปยุ่งมันเลยนะครับ ทีนี้เมื่อคุณลงเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงเกมเสร็จก่อนนะ คุณจะลงเป็น 10 เกม คุณจะลงเป็น 5 เกม คุณจะลงกี่เกมก็แล้วแต่ ลงเกมให้เสร็จในโฟลเดอร์เลือก path เสร็จเรียบร้อยให้คุณมากด Graphic Pack Graphic Pack ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับ คุณให้คุณกดปุ่มดาวน์โหลดตัวนี้ มันจะดาวน์โหลด Graphic Pack ลงมาให้นะครับ แล้วก็รวมถึง mod ต่างๆ นานาด้วย บางเกมก็จะมี cheat ติดมาให้ บางเกมก็จะมี mod ปรับเบลอ ปรับแสงสว่าง ปรับเงา ปรับนู่นนี่นั่นนะครับ วิธีใช้งานนะ สมมุติว่าผมโหลดBayonetta มาเนี่ย เอา ผมก็ติ๊กเปิดเลย เปิดให้หมดเลย นะครับ คลิกกราฟิกกด enable คลิก mod มี 60 fps ติ๊กเปิด ติ๊กเปิดไปนะครับ ในเกมที่คุณจะเล่น นะ ถ้าเขาเล่นไม่ได้ก็ค่อยมาติ๊กออกทีละอันนะครับ ตรง overlay นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ พอคุณลงเกมมาเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมา test เกมให้ดูนะครับ ในแต่ละเกมนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ลงไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกมที่จะตัดออกนะครับ คือ Bayonetta 2 เข้าไปเล่น ในด่านแรกเด้งออกนะครับ Darksider เด้งออกนะครับ Call of Duty Black Ops เด้งออกนะครับ แล้วก็Ninja Gaiden 3 เด้งออกนะครับ นอกนั้น เล่นได้ อ๋อมีDisney Epic ด้วยนะครับ นอกนั้นก็เล่นได้ดีนะครับ แล้วก็ จะมีบางเกมเช่น Super Smash Brothers นะครับ ที่ เห็นแต่อาวุธตัวไม่เห็นนะครับ เออ นะ อ่ะ มาเริ่มเกมแรกนะครับ Over แป๊บหนึ่ง ปรับแสงก่อน เห็นไหม สวยมาก สวยมาก เราไม่คิดว่าเราจะได้เล่นเกมพวกนี้ บนโอดินเนาะ อ่ะ Story Mode นะครับ เกมนี้จะใช้ touch screen เป็นหลักนะครับ และก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา คุณสามารถ คลิกด้านบนซ้ายบนมันมีรูปเฟืองอยู่นะครับ ถ้าเกมไหนที่ต้องใช้enable motion blur คุณสามารถติ๊ก motion blur ได้นะครับ เนาะ อ่ะ select เนี่ยภาพสวยมากนะครับ ก็อันนี้ใช้ติ๊กไปนะครับ อันนี้ใช้ลากจะเอาขึ้นข้างบนก็ได้ หรือแต่ว่าอันนี้มันคือด่านแรกนะครับ เราก็ติ๊กให้ประตูมันแตกเพื่อเข้าประตูแค่นั้นพอนะครับ เกมน่ารักน่ารักครับ ด่านแรกๆมันง่ายไม่มีอะไรหรอก ด่านหลังๆอันนี้มันเป็น tutorial นะครับ แตะตัวคือให้มันเลื่อนไปข้างหน้า นะครับ ถ้าวาดก็เป็นวาดนะครับ พอมาเริ่มด่านจริงอ่ะด่านจริงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ เกมน่ารักน่ารักที่เล่นสนุกสนุกอยู่นะครับ ก็คุณลองไปดูแล้วกันนะครับ วาดได้ซึ่งอิสระมากพิ้วมากเห็นไหมนะครับ ไปตามนิ้วเลยนะครับ โอเค ออก โอเค กับ ไอ้นี่มันเล่นได้อยู่แล้ว เกมเนี้ยไม่ test นะครับผมให้ดู Super Smash Bros. นะครับ Super Smash เนี่ยมันจะแสดงผลผิดเพี้ยน อันนี้เป็นลง DLC ตัวครบนะครับ แต่เสียดายว่าเดี๋ยวรอตัว release ตัวเต็มออกมานะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวเต็มนะครับ เพราะว่าผมลง DLC มาแล้วหมดนะครับ เพียบเลยนะครับ มีริวนะครับ มีคลาวด้วยนะ มี ป้าบาโยเนต้าด้วยนะครับ มีนี่ด้วยนะ <laughs> Wii U Speed ไอสปอร์ตนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Animal Planet นะครับ Kirby ไอตัว นี้ลิงก็มีนะครับ แล้วก็มีองค์หญิงเซลดานะฮะมีเพียบเลยนะครับ แต่ เข้าไปเล่นมันเล่นไม่ได้ครับ ผมดูแบบ8 player เลยนะ แล้วก็ random นะ เดี๋ยวผมเรียก CPU ขึ้นมา 8 ตัวเลย ซึ่งเดี๋ยวพอมัน release ตัวเต็มออกมาเนี่ยเขาน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีมากแล้วนะครับ พอแล้วก็คลิกตรงนี้นะ มันจะเปลี่ยนรูปได้จะเอาแบบไหน อันนี้เป็นAdvent Children นะครับ นะฮะ แล้วก็ เริ่ม กด Start เลือกด่านนะครับ ด่านไหนก็ได้เลือกไปเถอะ แต่มันแสดงผลเพี้ยนนะครับ เห็นไหม เห็นแต่อาวุธเห็นไหมครับ เคอร์บี้เห็นเนาะแต่ตัวอื่นไม่เห็นนะครับ ของผมอยู่ไหนอยู่หนึ่งข้างบนนู่น คิดว่าแต่มันลื่นเห็นไหมมันลื่นมากนะครับ เดี๋ยว รอ release ตัวเต็มออกมาเขาน่าจะแก้ปัญหาเรื่องตัวนี้ได้แล้วนะครับ ลื่นมากซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับอ่ะออก สั้นๆนะสั้นๆ เพราะว่ามันยังเป็นตัว beta อยู่นะครับ Bayonetta Darksiders นี่เอาออกได้เลยนะครับมาดู Mario Kart 8 ครับ Let's go Unlock ผมจะเล่น ต้องซิงเกิลแล้วแหละนะครับ กลางปี 50 cc พอไป และผมก็ลง DLC เป็นลิงก์เป็นอะไรออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีรถ ลิงก์ก็ต้องอันนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ดีกว่า ไม่เอาอะ เอาโลไฮรูนอะ นี่ นะครับ เห็นไหมมันลื่นนะครับ หลายๆเกมที่เราเพย์มาตอนนี้มันลื่นมากแล้ว แค่แสดงผลกราฟิกเพี้ยนๆนิดหน่อยเอง ผมเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับโอดินเลยนะครับ ที่ต่อไปเราจะได้เล่นโหเกมอีกเยอะมากมายที่กราฟิกดีๆ สวยๆ มากเลย เห็นไหม เห็นไหม มันเล่นได้ฮะ มีบ้างแหละ นิดหน่อยนะฮะ รอเขาแก้ ผมวางกับพื้นเล่นนะ ผมเลย ไม่มีมือยกนะครับ เอา ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ Mario Kart 8 นะครับ กัปตันโทสนะครับ กัปตันโทสก็คือเป็นเจ้าชายเห็ดนั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นมุมมอง3มิติที่เราหมุนได้360องศานะครับแล้วก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มด่านแรกให้ดูเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ซึ่งกราฟิกเขาสวยไงประเด็นอ่ะมันน่ารักนะครับ แบบนี้นะครับกด LR กดอนาล็อกดีกว่าง่ายๆอนาล็อกเป็นการหมุนซ้ายขวานะครับกด A เป็นการดึง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ หมุนได้นะครับแล้วก็กด อะไรนะกดอะไรวะ กดอันนี้คืออะไรนะกด X อ่ะเป็นการซูมเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับตัวดอกไม้นี่เราดึงได้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ ดึงให้หมดนะครับจะมีเหรียญขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นยกอันนี้ออกนะครับ เนี่ยเหรียญดึงให้หมดเลย ซึ่งเรามาเคลี้ยงพาวนี่ก็ได้นะครับเพื่อเก็บของนะครับนี่ผมเทสให้ดูนะครับ หมุนกล้องได้ครับหมุนกล้องได้360องศา ตัวนี้ก็เดินไปเหยียบได้เผลอๆมีผมซูมออกนะ เราต้องมาขึ้นไปเก็บเหรียญก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยโยกลง โอเค ปึ๊บนี่เดี๋ยวขึ้นไปเล่นไอ้ตัวนี้นิดนึง เอา ลงก่อน เคลี้ยงใส่ไปเลย โอ้ค้อนทุบ รีบทุบนะครับรีบทุบ ทุบพาวไปด้วยเพื่อเก็บของข้าง มีตรงนี้อีกนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราทุบเมื่อกี้มันก็เราก็จะลงไปได้นะครับโอเคทีนี้ เราก็มาเลื่อน ตัวนี้ขึ้นมา ผมชอบอะผมว่ามันน่ารักดี มันเหมาะมากกับ Nintendo ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับแบท กัปตันโทสนะครับ อันนี้ไม่เอามันเพลย์เข้าไปได้แหละแต่เดี๋ยวมันเด้งออกนะครับ หลุย Super Mario Brother U กับหลุยเนี่ย ประสิทธิภาพเดียวกันนะครับ ผม test ให้แค่อันเดียวแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ไปดูเดฟายนั้นดีๆนะครับ บางทีก็มี cheat code นะครับ บางทีก็มี ไปดูเองแล้วกันนะครับ ผมไม่เล่นจริงจังนะ ไม่เก็บนู่นนี่นั่นนะครับ จะ play ให้ดูเฉยๆ ว่า เดี๋ยวค่อยมาสรุปตอนต้นตอนท้ายแล้วกันนะครับ ตายนะครับประมาณนี้นะครับ กับ U ก็เหมือนกันอ่ะมาลองดู Xenoblade นะครับ เล่นได้หรือเปล่า Xenoblade นะครับ เล่นได้เล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าการแสดงผลยังเพี้ยนอยู่ เดี๋ยวรอบั๊กแก้ไขนะครับ มันไม่เหมือนตัวCemu ในตัว Windows ที่ผมเคยลง ลอง test ให้ในตัว ROG Ally X นะครับ ใครที่คาดหวังว่าจะเล่น Xenoblade นะครับ รอไปก่อนนะครับ เพราะไม่รู้ว่าตัวเต็มเขาจะเล่นได้หรือเปล่า พอถึงฉากสร้างตัวนะครับ มันจะดูไม่ได้เลย อันนี้ฉาก พอถึงฉากสร้างตัวนะครับ กราฟิกจะเพี้ยน นะครับ ซึ่งก็ดีมากแล้วมันลื่นมากแหละ แต่รอเขาแก้เรื่องกราฟิกกันนะครับ อ่ะว่ากันไปนะฮะKirby Rainbow ไปแล้วนี่Super Mario Bros Wii U เหมือนกันนะครับไอ้นี่เล่นได้อยู่แล้ว ไอ้ Sword Knight เนี่ย Treasure นะครับ แล้วก็ หมดแล้วประมาณนี้นะครับ ผมลงไว้แค่นี้ ส่วน Zelda Breath of the Wild ผมลง ผมเข้าไปให้ดูแล้วนะ คลิปเมื่อเช้านะครับ ลองไปเลื่อนดูในกลุ่มนะครับ ทำไมผมถึงชอบ Breath of the Wild กว่าใน Switch ไปดูคลิปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มันสวยกว่ายังไง ก็ไปดูคลิปเมื่อเช้าได้อีกเช่นกันนะครับ มันสวยกว่าใน Switch แค่ไหน มันดีกว่ายังไงไปดูได้เลยนะครับ กดเข้าไปให้ดูอีกครั้งครับ ตัดจบกับ Zelda Breath of the Wild แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ใครดูคลิปเมื่อเช้ามาแล้วจะทราบดีนะครับว่ามันสวยกว่าได้ยังไงนะครับ นี่นะ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นตัวลิงก์ไหมครับ ตัวลิงก์จะเป็น3มิตินะครับ มีเงา มีสะท้อนนู่นนี่นั่น ตัวถ้าโดยปกติของสวิตช์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่มันจะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้เลย ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดในนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะเราลง graphic pack ลงทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ภาพ texture พื้นทุกอย่างสวยกว่าเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญแตะปุ๊บใช้ motion control นะครับ เราพลิก โอดิน ทำเป็น motion control เหมือนใน Switch ได้เลยนะครับ แล้วก็ แม้แต่ใช้ Sheikah Slate นะครับ เห็นปะฉากใช้ Sheikah Slate ถืออ่ะมันก็เป็นมือสามมิติ ไม่ใช่มือการ์ตูนเหมือนในSwitch ก็ใช้ motion control ได้เช่นเดียวกันนะครับ ออก โอเค อ่ะ นั่นก็เป็นทั้งหมดก็แล้วกันนะครับของCemu นะครับ ที่ผมมา test ให้ดูนะครับ ก็ ผมแนะนำให้อดทนรอตัว release ตัว launch ออกมาเป็น Public นะครับ ก่อนนะครับ ระหว่างนี้สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมการไว้ก็คืออย่างที่บอกครับ คุณจะต้องไปเตรียมการหาไฟล์เกมนะครับ ที่เป็นWUA เอาไว้นะครับ ผมมีเกมเยอะกว่านี้ แต่ผมลงไว้ใน Odin แค่นี้นะครับ ให้ดูนะครับ เกม Wii U ผมก็มีนะครับ มีหมดแหละ แล้วก็เป็นไฟล์ WUA แล้วด้วยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ ก็ หวังไว้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูว่าอนาคตของโอดินเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้คือ อนาคตของโอดินเนี่ยยังถือได้อีกยาวเชื่อผมนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ และมองหาเครื่องเล่น emulator ตัวหนึ่ง ผมแนะนำโอดินเสมอ ถามใครก็ได้วันนี้ก็มีทักมาคนหนึ่งนะครับ ว่า จริงๆระหว่าง ROG Ally X กับ Odin เนี่ยเลือกอันไหนดี ผมก็เลยถามว่าส่วนใหญ่จะเล่นเกม PC หรือเปล่า บอกไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่บอกงั้นไป Odin เลย ง่ายกว่าเยอะเนื้อง่ายกว่าเยอะ แต่ถ้าคุณจะเล่น Play 3นะ ถ้าคุณจะเล่น Play 3ถ้าคุณจะเล่น Switch ให้ได้ประสิทธิภาพดีขึ้น ถ้าคุณจะเล่น จะลอง Play 4นะครับ ที่ซึ่งผม test มาให้ดูหมดแล้วXbox 360 คุณจะต้องไป ROG Ally X เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าตั้งแต่เกมเก่าๆเลย จนถึง Switch จนถึง Wii U ในอนาคตเนี่ยนะครับ เล่นได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังคงเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าอยู่ที่คุณกอดเอาไว้แน่น ๆ ได้ อีกสักพักหนึ่งใหญ่ ๆ เลย นะครับ ผมกล้าการันตีนะครับ ต่อให้จะมี Snapdragon Gen 4 ออกมานะ ตัวนี้มันเป็น Snapdragon Gen 2 ต่อให้เป็น Snapdragon Gen 4 ออกมานะครับ ก็คอขวดที่ตัว EMU อยู่ดี คอขวดที่การพัฒนาตัว EMU อยู่ดีนะครับ แรงไปก็เท่านั้นเพราะว่าเขากำลังพัฒนาตัว Emu อยู่นะครับ ซึ่งณวันนี้เขายังพัฒนาไม่ได้สุด ของ Snapdragon Gen 2 เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ยังถือได้อีกยาวนะครับอ่ะ20 นาทีแล้ว หวังไว้ว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้แอดปาล์มไปแล้ว สวัสดีครับ